อย่าเล่นเกม
แดงแดดแดดแดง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 แดด
เด็ดขาดถ้าไม่อยากพบเจอกับจุดจบอันสุด
ควาย
ซึ่งเกมนี้ก็มีชื่อว่า
แรงแดดแดดแรงแดดแรงแตงแดด
กติกาในการเล่นเกมนี้ก็คือต้องมีผู้เล่น
เป็นตุ๊กตาบาร์บี้
ต้องเล่นในช่วงเวลาตอนกลางคืน ถ้าที่ดีที่สุดก็จะเป็นช่วงเวลาระหว่างเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืน ผู้เล่นหนึ่งคนต้องทำหน้าที่
ดู Skibidi Toilet ทุกวัน
และผู้เล่นคนที่สองต้องทำหน้าที่
ทำปากจูทุกๆสองวินาที
ในการเริ่มเล่นนั้นให้ผู้เล่นคนที่หนึ่งยืนติดกับ
ควายเผือก
และผู้เล่นคนที่สองต้องยืนห่างจาก
ซิกมา
ผู้เล่นคนที่หนึ่งที่อยู่กับสวิตช์ไฟนั้นสามารถ
ไปโรตัส
ได้ทั้งหมด ห้า ครั้ง โดยที่ผู้เล่นคนที่สองสามารถขยับได้แค่เวลาที่ เท่านั้น เมื่อสวิตช์ไฟเปิดห้าม เด็ดขาดเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าในคลิปนี้ใช่ปะผู้หญิงคนนี้ก็คือขยับเวลา
เป็นซิกมา
และก็มีเหตุการณ์น่า
จักรจี้จักรเจียม
ในขณะที่ไฟปิดนั้นได้ยินเสียง
ไอ้แจ็คฮิปโป
ผู้เล่นคนที่สองนั้นได้อยู่ในบริเวณ
จังหวัดอะไรคะ
แต่ของที่ตกนั้นอยู่ด้านหลัง บอกได้เลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากเนี้ยกับเด็กผู้หญิงกลุ่มเนี้ยน่ากลัวกว่านี้อีก
แรงแรงแดงแดงแดด
ใครที่อยากดูเจอกันได้ที่
โลตัส
สองทุ่มครึ่ง